นะคะอ่ะขอเรื่องเมื่อกี้เลยก่อนได้ไหมคะที่จำบอกว่า คุณถูกเราว่าแต่งหน้า หน้าสดสวยกว่าแต่งหน้า
จริงๆก็ตั้งแต่
ตั้งแต่วันนั้น
ตั้งแต่วันนั้น
วันนั้นหนูก็ไม่กล้าลงรูปที่แต่งหน้าอีกเลย
เออ
ก็จริงๆก็แบบอยากเป็นกำลังใจให้พี่ช่างด้วยเขาก็แต่งหน้าหนูนานอยู่
เออ
2 ชั่วโมงนะเวลาออกงานอ่ะ2 ชั่วโมงแล้วพอเสร็จบางทีแบบแต่งไปแล้วเขาบอกไม่แต่งหน้าสวยกว่า
เออ เออ
จริงๆจริงๆปังพอมีสูญเสียความมั่นใจมันรู้สึกว่าอ้าว
มันก็เศร้าอยู่
บางทีโดนแซวบ่อย
คือเราก็เริ่มคิดว่าเอาไงดีจนกระทั่งหลังๆก็บอกพี่ว่าแต่งน้อยๆแล้วกัน
เป็น natural look
เป็น natural look แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความปลอดภัย
เอ อ
<laughs> ของคอมเมนต์จากแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนตอนนี้ก็กลายเป็นคนแบบ ชื่นชอบเราไปในทางนั้นอะไรแบบนั้นค่ะ
อืม กลายเป็นว่าต้องส่องกระจกบ่อยขึ้นไหมคะ
ไม่ได้ส่องกระจกบ่อยขึ้นแต่จริงๆอ่ะดีใจเพราะว่าเราไปไหนมาไหนด้วยที่หน้าเราแบบวันธรรมดาไม่แต่งหน้ามันกลายเป็นหนูก็มั่นใจขึ้นหมายถึงว่าคนก็ไม่ได้คาดหวังให้เราต้องสวยแบบแต่งหน้าตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าตบไปไหนมาไหนพอไม่แต่งหน้าคนจำได้เยอะเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
เข้าใจไหมคะเหมือนแบบเมื่อก่อนอ่ะไม่แต่งหน้าไปไหนมาไหนคนบางคนก็ยังจำเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบใส่หน้ากากด้วยอะไรด้วย
อืม
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้คนจำได้หมดเลยถ้าไม่แต่งหน้าบางทีแต่งหน้างงว่าคือใคร
อืม
ใช่
คะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากนี้เราต้องปรับการแบบว่า
ลดเฉดลงมาไหมหรือว่าไม่ต้องขึ้นโครง
ลดเฉด ถาวรเลยหรือเปล่า
เยอะ
จริงๆพอกลายเป็นช่วงนี้ก็เลยบอกพี่ๆว่าก็แต่งแบบ natural look แล้วกันเพราะคนชอบอะไรเงี้ยก็เอาใจแฟนๆด้วย
อืม
จริงๆเราแต่งเข้มสุดเข้มสุดหนักสุดยังไงบ้างเบอร์ไหนหรือว่า
เมา
คือจริงๆถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนอาจจะแบบมีขนตาเยอะมีความแบบแก้มเยอะมีปากมีสีหน่อยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือต้องแบบน้อยมากๆค่ะคนจะชอบมากเลย
ได้เมาส์คอนเทนต์นี้กับแม่แม่ช่างแต่งหน้าไหมคะ
เมาส์ก็แกล้งแซวว่านี่เธอเห็นไหมแต่งเยอะนี่คอมเมนต์ว่าเลยนี่ เขาก็แบบเขาก็เสียแม่บอกอุ้ยตายแล้ว
แล้ว แม่แม่ว่าไง เออ
จากที่เคยสวยเราแต่งไม่สวยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
แม่แม่มีเกรงบ้างไหมคะว่าจะยังไง
เกรงมีเขาก็เกรงเขาก็บอกแล้วบางทีเขาก็เหมือนแบบเคยแต่งแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้เขาแต่งให้อีกแบบนึงเขาก็บอกประมาณนี้แหละเนาะลูกเนาะ สวยแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย
คือกลายเป็นสร้างความกดดัน
แม่แม่รู้สึก drop ลงรู้สึก soft
แม่ก็แบบไม่มั่นใจเพราะที่เคยแต่งแล้วคนชมว่าสวยคนก็บอกไม่ค่อยสวยนะไม่แต่งดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบ
เออ
เสียความมั่นใจในหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตัวปางเองรู้สึกว่า self กับไม่แต่งหรือว่าแต่งมากกว่ากัน
ที่จริงอะหนูโอเคมันคนละแบบอะค่ะสำหรับปางจริงๆปางชอบตัวเองตอนไม่แต่งหน้าอยู่แล้วหมายถึงว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนคนก็เห็นเราแต่งหน้ามาตลอดเขาก็จะชินแต่พอนั่นแหละค่ะภาพนั้นมันเปลี่ยนชีวิตหนูจริงๆ
เออเออ
อย่างเวลาแต่งอย่างเวลาหน้าสดเราต้องมีอะไรบางคนก็ต้องบอกมีคิ้วไว้ก่อนต้องมีอย่างสำหรับปัง
อืม
คือโชคดีเป็นคนมีคิ้วแต่ส่วนสำหรับหนูอะอย่างหน้าสดของหนูก็คือต้องทาลิปมันอะไรนิดนึงเพราะไม่เพื่อแบบปากมันจะซีดแค่นั้นเอง
ก็คือเติมนิดเดียวกัน
คือลิปมันอย่างเดียวอยู่ได้
ใช่ว่าแต่ไอ้แก้มแดงๆคือเป็นคนแก้มแดงอยู่แล้วค่ะหมายถึงว่าเป็นคนแบบ เป็นคนแบบร้อนหรือว่าทำอะไรนิดนึงหน้าจะแดงอะค่ะใช่
อุ้ยตกใจ
ไม่นิดนึง ตานิดนึง
แต่งแรง
อันนี้ก็ไม่เซลนะเนี่ย
สด สดมากเลยอ่ะ
สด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 
สดมากสดเหรอสด
ฝั่งนู้นก็แต่งนิดเดียว
สด
เออแต่งนิดเดียว
ใช่บางทีคนเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยปัดแก้มหรือเปล่าแต่จริงๆ
อ่า
อ่า
ไม่ใช่ค่ะแต่มันหน้าแดงๆ
อ่า อยากจะบอกอะไรกับคนเหล่านั้นคะที่แบบว่าคอมเมนต์ในแบบนี้ทำให้เรารู้สึกเหมือนกัน
ในความน่า
ใช่ก็จริงๆไม่ได้แต่งเลยค่ะคลิปนั้นก็คือไม่ได้แต่งบางคนจะสงสัยว่าแบบเอ้ยแต่งนิดนึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ได้แต่งเลยค่ะไม่มีเลยค่ะไม่มี
มันพลาดหรือเปล่า
ครับแก้มแดงนี่คือเป็นปกติของหนูอยู่แล้วค่ะ
แต่เราไม่สูญเสียความมั่นใจทำไมถ้าแต่งหน้าเยอะๆอ่ะหมายถึงว่าออกงานต้องนู่นนี่นั่น
เออ
ความมั่นใจหนูไม่สูญเสียหนูจะเป็นห่วงช่างแต่งหน้าที่ไปโดนถล่มมากเลยค่ะเขาก็จะบอกว่าแบบ
อ่า
ช่างแกงเลิกใช้ช่างคนนี้ได้แล้ว
เออ
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
กระทบถึงวงการอาชีพเขาเลยนะ
ใช่หนูก็เป็นห่วง <laughs> เป็นห่วงแม่ๆมากกว่าค่ะ
เป็นห่วงแม่แม่นะ
ต้องรักษามาตรฐานหน้าสดเยอะไหมครับปาง
ตอบ
เครียดนะพูดจริงบางวันก็เป็นสิวบอกตรงๆ
อ่ะ เออ
เออ
แบบเราทำงานหนักบางวันมีสิวเราก็แบบตายแล้วแล้วคนไปเจอเราแล้วจะแบบอุ้ยไม่เห็นเหมือนในคลิปนั้นเลย
ก็เครียดว่าจะเจออย่างนี้
ใช
เอ่อ
ก็นะคะบางวันให้อภัยนะคะหนูมีสิวอะไรปกติค่ะยังวัยรุ่นอยู่ค่ะ
อืมอ่ะเรื่องแต่งตัวนะคะนะ
เออ
นะคะช่วงนี้ก็แซ่บขึ้น
อะไรคะ
กระแสแบบว่าที่บ้านไม่มี เสื้อยาวกว่านี้ใช่ไหม
เสื้อยาวไหว
เออ
คะ
เสื้อยาวกว่าสะดือ
อย่างวันนี้ก็เป็นลุคผู้บริหารแต่ว่า
อ่าแต่
เออ
เสื้อสูทก็เอวลอย
ว่าก็มีโชว์
แต่หนูโรยเอวลงไปสิคะ
ไม่รู้ว่ามันเป็น
เป็นเทรนด์เป็นเทรนด์
เทรนด์ด้วยแล้วจริงๆมันก็แต่งประมาณนี้มาอยู่แล้วแต่ไหนแต่ไรก็มันก็เหมือนแล้วคนก็ชื่นชอบไปในเวนี้ด้วยมั้งหนูก็ไม่รู้
อ่า
มีเสื้อเหมือนพี่ไหม
ใส่นอนค่ะชุดอย่างนั้นใส่นอนค่ะพี่
มีเสื้อเต็มตัว
ชุดนอนค่ะ
เอาเหรออ้าวเหรอ
เออ
เออ
จริงๆแม่ว่ายังไงบ้างกับการที่ลูกสาวจากที่แบบให้อยู่ในกรอบเรียบร้อยนะวันนี้จะต้องแบบ
คือ
เอวลอยนิด
มีเอว
หรือ
หน่อ
ลอย
ว่าแต่งตัวก็คือ
ย
เอาจริงๆอะแต่งไปเรื่อยๆจนแม่หนูก็ชิน
ชุดอย่างนั้นออกจากบ้าน
อ่า
แล้ว
แม่ซึ่ง
เออ
จริงๆแม่ไม่ว่าแล้วแม่ชินคือแม่ก็รู้สึกว่าเอานี่ก็ชุดปกติเนี่ยอะไรอย่าง
แม่ไม่ว่าแล้ว เออ
แสดงว่าแม่เคยว่า
เงี้ย
แม่เคยว่าใช่ไหม
แม่เคยว่าประมาณน่าจะเป็นประมาณแบบ นานมากแล้วค่ะหมายถึงว่าแบบ จริงๆอ่ะเขาเข้าใจว่ามันแฟชั่นแต่สิ่งที่เขาแบบเตือนเราอ่ะมันจะน่าจะเป็นการที่เราออกไปใช้ชีวิตแล้วก็เหมือนแบบดูกาลเทศะในสถานที่ที่เราไปมากกว่าแต่เราก็ดูตลอดค่ะหมายถึงว่าถ้าเป็นงานที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ใช่เสื้อแบบนั้น
อย่างถ้าต้องเลือกเสื้อผ้าสักหนึ่งชุดใส่ไปงานมีแบบยาวกับแบบเอวลอยเราเลือกอะไรก่อนเลย
เอาเอวลอยสิ
เออ
อ๋อ
โชว์ดือไปเลยโชว์ดือไปเลย
เดี๋ยวคนผิดหวังในตัวเรา
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โห
ชุดคอนเซปต์ชุดคอนเซปต์
ใช่หน้าสดเอวลอยอ่ะ
เอ
เออ
อ
ปาง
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 อ่ะ
กร
กัญญ์ณรัณต้องมีนะสด
หน้าสด
แบบ
และเอวลอย
สวยหน้าสดเอวลอย
เอวลอยเออ
เป็นหน้าลอยได้ไหมคะ อ๋อแล้วโอเค โอเค
ใครหน้า
ไม่ได้โอเค
แรงมาก
เอวลอยกับหน้าลอย
อันนี้ไม่ชัดคือไอเดินเตะปลั๊ก ปลั๊กหลุดเลยอ่ะ
แถวนี้เขาผลิตโรงงานไฟฟ้าเหรอ
จะไปลบหน้าเออ
อ่า
จริงๆพอเราต้องใส่เอลลอยมันมีความมั่นใจกับ LS ของเรายังไงบ้าง
สรีระสรีระ
ใช่คือมันก็เหมือนมันจะพูดตรงๆก็มั่นใจขึ้นมานิดนึงคล้ายๆกับหน้าสดตอนนี้นะ
เออ
จริงๆมันต้องดูแลยังไง LS เพราะบางคนก็บอกกินนิดเดียวพุงมันก็ออกนู่นน่ะ
ใช่แต่จริงๆนะการที่หนูใส่อย่างเงี้ยมันก็ทำให้หนูดูแลตัวเองไปด้วยหมายถึงว่าเราก็ไม่กล้ากินไงเข้าใจไหมคะ
แต่เราก็โชคดีเป็นคนเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีพุงอยู่แล้ว
ออกกำลังกายออกกำลังกายเยอะค่ะ
มีไหมมีไหม
หนักไหมหนักไหม้
จะเน นช่วงนี้เยอะกว่าช่วงอื่น
LS
ต้อง LS เท่านั้นตามคอนเซ็ปต์
L เท่าไหร่
ก็มีคอนเซ็ปต์อีกแล้ว
L เท่าไหร่บอกได้ไหม L เท่าไหร่
ไปซื้อหวยเหรอ
24ค่ะ 24
อู้
24
24
เขาบอก
ทำไมอ่ะ
อิจฉา
เออหูนี่คืออะไร
อู้สองเท่าเลยไม่อีกลูกเล็กสองเท่าเลย
อิจฉา อารีอารีวิววาเลนไทน์นิดหน่อยที่ผ่านมา
ที่บอกว่าไปขอเพื่อนไปร่วมทริปเขาอ่ะ
อ๋อเนี่ยจะไปแล้วค่ะอาทิตย์หน้าค่ะจะเดินทางไปฮันนีมูนกับเพื่อนค่ะ
เออ
ไม่เราต้องพูดอะไรนะฮันนีมูนกับเพื่อน
กับเพื่อน
ฮันนีมูนกับเพื่อนค่ะเรียกว่าไม่ใช่ฮันนีมูนฮันนีมูค่ะมีหนูไปด้วย
อันนี้มึง
ฮันนีมูน
แล้ววันนั้นเป็นไงวันที่14ที่ผ่านมา
ก็
อยู่เฉย
เดินทางไปซื้อ Celine ด้วยตัวเองค่ะ
เออ ให้ของขวัญตัวเองไปเลย
ให้ของขวัญตัวเองหน่อยจริงเหงาไม่รู้จะไปไหนคือพยายามให้มีคนจ้างงานแต่ไม่มีใครจ้างหนูเลย
เออ เอ้ย
เคว้งเลยเคว้งทำไมปกติแล้วที่ผ่านมาเราไม่เหงาไง
ใช่วันนั้นก็คือไปซ้อมเต้นคอนเสิร์ต
ๆเออ
อืม
ค่ะแล้วก็เลยก็นั่นแหละก็เลยเห็นเป็นชุดคล้ายๆซ้อมเต้นไปซื้อ Celine
เออ
ซื้อวันนั้นเลย
มันผ่านไปด้วยดีไหมวันวาเลนไทน์ของเรา
ก็ช้อปปิ้งก็เยียวยาอยู่บ้างค่ะซื้อ
เออ
เสียหาย
สองถุงไปเลย
หรอ
เสียหายไปเยอะไหมคะเสียหายไปเยอะไหม
เสียหายไปเท่าไหร่
ใช้เงินแก้ปัญหา
ใช้เงินแก้ปัญหาความ
ค่าเยียวยา
ซื้อแพงที่สุดตั้งแต่เคยซื้อมา
เอา
หรอ
เป็นแสนใช่ไหม
เกินอ่ะ
เกินโอ้เป็นแสน
ใช่ก็เลยแบบไม่เป็นไรเนาะวาเลนไทน์แล้วก็ปลอบใจตัวเองว่าแบบ ซื้อของขวัญให้ตัวเอง
ในถุงสองถุงมันมีอะไรอ่ะ
เป็นกระเป๋าหรือว่าไงครับ
ซื้อกระเป๋ากับรองเท้า
โอ้
แพงกว่าช่อดอกไม้ที่ผู้ชายเคยให้กันอีกนะ
อะไรนะ
ถ้าเป็นแสนขนาดนั้นนะ
ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยแบบลงคลิปเล่นๆไงก็เลยแบบจากเพลงที่แบบ I can buy myself flower ใช่ไหมเราไม่ซื้อค่ะดอกไม้ซื้อทำไมคะซื้อ Celine
กระเป๋าไปเลย
อ่
ค่ะ
เออ
า ประชดวาเลนไทน์เหรอคะ
เธอไม่คือจริงๆอยากได้อยู่แล้ว
อ่ะ
อะไรถ้าในแง่ความรู้สึกมันมีเหงาว่ามันมีแบบ
อ๋อ
เหงาไหมเหรอคะ จริงๆมันเห็นคนไม่เล่นอินสตาแกรมเลยอ่ะวันนั้นน่ะเพราะทุกคนก็ลงรูปคู่หมดเลยใช่ไหม
เหม็นความรักเหรอ
ไม่รู้จะลงอะไรโชคดีซื้อ Celine ก็เลยลงรูปกับ Celine
เออ
เออคู่เหมือนกัน เลยคู่ซิลี
ไม่มีใครส่งมาให้เราเลยหรอแฟนคลับดอกไม้
ไม่ มีค่ะไม่มีเลยไม่มีดอกไม้จากใครเลย
มันทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะมีไหมคะเพราะแบบหลายคนเขาก็มี
อยากจะมีไหมจริงๆตอนนี้ก็เฉยๆค่ะเฉยๆจริงๆเนี่ยมีคนแนะเวลามีใครแนะนำอะไรมาเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังไม่ได้อยากจะแบบ คุยจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
มีคนแนะนำเยอะไหม
เยอะมากค่ะจนบางทีเพื่อนก็แบบ หนูบอกว่าจะตัดเพื่อนแล้วนะถ้ายังไม่เลิกแนะนำ
อะไรทำให้รู้สึกว่ายังไม่อยากจะจริงจัง
<laughs> คืออย่างที่บอกค่ะคือมันไม่รู้มันรู้สึกแปลกๆตอนที่แบบเพื่อนแนะนำมาไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเดี๋ยวมีคนนั้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกแบบ แปลกๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
มีใครสู้ชีวิตกับเราด้วยตัวเองไหมคะแบบว่าเดินเข้ามาหาเองเลย
เดินเข้ามาหาเออ
ยังไม่มีค่ะยังไม่มีใครกล้า
แต่ชอบเป็นฝ่ายแบบเจอเองดูเองหาเอง
เฮ้ย
ใช่เหมือนอยากให้เจอตามอะไรไม่รู้โอกาสต่างๆใดๆการร่วมงานหรือว่าแบบ
มากกว่าไหมใช่ไหม
ธรรมชาติอะค่ะ
ไม่ต้องจับโยงไม่ต้องจับโยง
เธอ เธอเชื่อในพรหมลิขิตสินะ
ใช่ค่ะอย่างเช่น
ภาคสองกำลังมา
ถ่ายเสร็จแล้ว ถ่ายเสร็จแล้วเหรอถ่ายเสร็จแล้ว
ยัง
เข้าละคร
เข้าละคร
เป็นคนแบบเชื่อในอะไรแบบนั้นนะคะ
อืม
แต่ละคนมองว่าเธอยิ่งโสดเธอยิ่งสวย
ใช่
มูจริงๆก็ดีแล้วค่ะ
อืม
รุ่งด้วย
แต่งานเยอะจริงๆค่ะแล้วก็งงงานร้องเพลงเนี่ยค่ะหยุดร้องไม่ได้เลยแม่
เออเอาตั้งแต่จับ
ล่าสุดหนูซื้อไมค์แล้วนะห้ามเลิกจ้างหนูนะคะ
เออ ลงทุนซื้อไม้ไปเลยเห
เออ
ไม่เท่าไหร่
รอ
ซื้อไมค์เลยเลงไว้อยู่ค่ะยังไม่ได้ไปซื้อเดี๋ยวลงอินสตาแกรมให้ดูเลย
มาเป็นชุดอะไรคะไม
เออ
in-ear อะไรมาไหม
in-ear ซื้อแล้วค่ะ
จริงจังแล้ว
นักร้องสาว
เราคือต้องข้ามไปกว่านั้นคือเราหล่อเข้าหูเลยค่ะ
มันเยอะขนาดไหนคะงานที่ต่อมาเกี่ยวกับการร้องเพลง
ตอนเนี้ยที่งานคิวงานอะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่ได้ดูอีกประมาณหลายเพลงเลยค่ะ
คืองานร้องเพลงเยอะกว่างานอีเวนต์
งานละคร
พูดจริงๆค่ะเดี๋ยวพี่ได้ฟังอีกหลายเพลงเลยเนี่ย
เลิศ
อืม
ต่อจากเนี้ย
ก็คือล้างหูรอ
ล้างหูได้รอ เติมเครดิตท้ายเป็นนักร้องสาวได้แล้ว
นักร้องสาวปราง
จริงๆ
นักร้องนักแสดง
กัญญ์ณรัณเตรียมเป็นนักร้องสาว
ก็อยากเป็นค่ะเดี๋ยวรอให้มันจริงจังแล้วกัน
นักร้องสาวท่านหนึ่ง
นักร้องสาวท่านหนึ่ง
ก็อย่างเพลงที่เราร้องบนเวที
ค่ะ
ดูเราแบบซึ้งอิน
สิ่งของ
มีอีโมมีอีโม
เป็นเพลงที่ชอบอยู่แล้ว
มันมีที่มาที่ไปไหม
อืม
คือจริงๆเพลงนี้มันเหมือนแบบ เป็นเพลงที่อยากร้องมากๆแต่ยังไม่มีโอกาสได้ร้องแล้วพอดีไปขึ้นคอนเสิร์ตนั้นเขาให้เลือกเพลงเองปกติเราจะไม่ค่อยได้เลือกใช่ไหมแล้วพอได้เลือกเองมันก็อินด้วยก็เลยเป็นเพลงที่เราชอบแล้วแบบมันก็ตรงหมายถึงว่าเราอยากจะขอบคุณอะไรหลายๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่แล้วจริงๆมันผ่านช่วงที่ มันก็เป็นช่วงที่แย่ที่สุดในชีวิตหนูอะแล้วมันก็เหมือนแบบหนูก็ไม่อยากจะเชื่อว่าวันนี้มันจะ ทุกวันนี้ชีวิตหนูมันดีตรงที่แบบมันก็มีคนให้โอกาสมีคน support เราทำอะไรคนก็ยังรักคนยังชอบในความเป็นเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกตื้นตันแล้วก็ดีใจแล้วแบบ หนูอยากเป็นนักร้องมาเสมอแล้วเหมือนพอได้ขึ้นเวทีแล้วมันคือ Impact Arena ค่ะไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ขึ้นแล้วพอแบบ แล้วก็ในซีนนั้นนะคือขอให้คนแบบเปิดไฟให้หน่อยรู้สึกตัวเองเหมือนเป็นนักร้องมาก
ทะเลดาว
เออทะเลดาวทะเลดาว
แบบ แล้วตอนนั้นก็แบบตื่นเต้นว่าแบบอุ้ยถ้าขอไปแล้วไม่มีใครเปิดให้ทำไงวะ
เออเออเออ
อะไรอย่างนั้นนะ
เออ
แต่พูดไปแล้วอะแล้วเราก็แบบลุ้นแล้วก็อยู่ดีไฟมันก็พุบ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 ขึ้นมา
ขนลุกใช่ไหม
เออ
แล้วมันก็แบบโอ้โหมันแบบมัน
ใจ
หลายความรู้สึก
ดีใจมากใช่มันก็เลยเหมือนแบบปนกันหลาย ๆ อย่างจนแบบสุดท้ายมันก็แบบโหมันจะร้องไห้แต่ก็ไม่กล้าร้องกลัวแบบดูโอเวอร์เกินไปอ่ะเราก็พยายามแบบ กั้นไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันดีใจจริงๆหนูดีใจมากจริงๆค่ะคือแค่นี้ก็แบบ ที่สุดในชีวิตแล้ว
แต่ในเนื้อเพลงมันดูเหมือนเป็นการโดนแบบว่าโดนทิ้งโดนอะไรโดนเออ
โดนทิ้ง
ใช่แต่จริงๆอ่ะที่มันรู้สึกว่าโดนกับความรู้สึกเรามันเป็นหลาย ๆ เรื่องด้วยค่ะมันเป็นทั้งในเรื่องของ โอกาสการทำงานชีวิตหนูในวงการบันเทิงอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยที่แบบวันนี้มีโอกาสดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันเลยอินในหลาย ๆ จุดค่ะไม่ใช่เรื่องความรักอย่างเดียว
เออไม่ได้ไม่ใช่เรื่องนั้นอย่างเดียวนะ
ใช่
แต่ก็มีส่วนความรัก
ก็มีบ้าง <laughs> ก็มีบ้างในหลาย
โอ้
ๆ มุมค่ะใดๆมันก็คือรวมๆเลยบอกว่าเพลงนี้มันเลยสามารถแบบตอบโจทย์ได้ในหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ